เอา
ทำปลาจะทำปลาเนี่ย
เอากี่ทำปลาเขาจะเอามีดมาขาผมแกมาช่วยฉันได้แต่ดี
ไม่ใช่ช่วยไม่ใช่บ้านว่าจะช่วยคนเป็น้
โอ ยเขาจะเอามีดมาขาฉันนี่คนที่จะมาขานี่ดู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 
กะลันตะลัน
อันนี้เขาเรียกพรรคเพื่อไทยนะโอ้แทงเข้าเลยครับโอ้
มันตะแล มันตะแลตะแลโหดมันตะแลโหดมันตะแลโหด
โอ้ยตะแหละโอ้ยโอ้ยผมหนังเหนียวครับผมหนังเหนียวครับแทงไม่เข้า
โอ้กำลังเจ้าของมาขออยู่นี่
แต่ดีครับเอามาเลยครับเอามา
ซ้ำซ้ำเลยซ้ำเลย
ลุมเลยครับ
ซ้ำเลยนี่
เอามาซ้ำเลย
ให้ว่าไร
อันนี้คือการกระทำทางที่ดีของคนผู้สูงอายุเขาเห็นผมว่าผมเป็นคนบ้าตะอ้อนบ้าเร็วดีชั่วอยู่ในตัวเดียวกัน
ว่าไรไม่เท่าใช่ไหม้นี่
โอ
ไม้แต่กระเท้ายอดทองตะบองยอดเพชรดูไหมแต่กระเท้าเอาชักให้ดูโอ้โหคนอายุเก้าสิบเอ็ดปีถือไม้เท้าแบบมีอาวุธติดตัวเลยครับเนี่ย
ย เอาสวนมะขามเทศด้วยนี่
เอาดูเลยครับดูเลยครับนี่
<laughs> ได้หมดเลย
กลายเป็นไม้เกาะมะขามเทศนะครับนี่ไม้จักรเท้าคนแก่อายุเก้าสิบเอ็ดปี
เห็นอยู่โทษโทษ
ผมผมถ่ายให้ดูชัดๆเลยนะเอาดึงเข้าครับดึงเข้า อันนี้คือไม้ไม้จากกระเท้าวิเศษคือแกทำเอาไว้เพื่อเวลาแกไปเห็นผลหมากรากไม้แกก็ดึงออกมาเกาะลองทำท่าดึงขึ้นดูนะครับ นี่ครับนี่ไม้จากกระเท้าผู้สูงอายุโดยอัจฉริยะภูมิปัญญาของคนสมัยโบราณชื่อนายอะไรนะครับ
ไม่รู้
นายดีนามสกุลอะไรนะ
ไม่รู้
ไม่รู้เพราะแกจำไม่ได้เพราะเก้าสิบเอ็ดปีแกจำไม่ได้หัวสมองแกเสื่อมหมดครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วย ทรงซามูไรญี่ปุ่นนะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักรบแบบ